วันนี้เราจะมาเจาะลึกหวยลาวพัฒนางวด ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบแปด แบบละเอียดทุกหลัก งวดก่อนแตกเต็มๆ หนึ่งแปด และงวดนี้ผมจะพาแยกทุกค่าตัวเลข วิเคราะห์เป็นชั้นๆ ทั้งบนล่าง พร้อมจับชุด สอง ตัว และ สาม ตัวด้วยวิธีการคำนวณจริง ไม่ใช่เดา ถ้าคุณอยากรู้ว่าเลขไหนน่ามาแรงสุดในงวดนี้ ต้องดูจนจบคลิป เพราะตอนท้ายมีสรุปแนวทางหลักที่ผมมั่นใจที่สุด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
อ่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเสียงจาก เอ ไอ นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับอ่างวดที่แล้วก็ให้ แปดหนึ่ง ออก หนึ่งแปด เนาะออกกลับอ่ะก็มีหลายสูตรที่หลุดนะครับ แล้วก็มีหลายสูตรที่เข้านะครับ เรามาเริ่มกันใหม่นะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ มาเริ่มที่ใบแรก ร้อยสิบหน่วยนะครับ เด่นบนทุกหลักนะครับ อ่า สามหมื่นกว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่าง ให้เลือก สี่ ตัวซ้ายมือนะครับ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับ อ่างวดที่แล้วเข้าเลขเก้าเนาะ แต่ว่าสูตรนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้อีกสูตรหนึ่ง สูตรใหม่กว่านี้นะครับ มันหลุด ก็เลยกลับมาใช้สูตรเดิมสูตรนี้นะครับ อ่าเมื่อมาย้อนดูแล้วมันเข้าเลขเก้าเนาะ ผมก็เลยใช้นะครับ อ่านี่เด้อ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ เด่นบนทุกหลัก ต่อไปเด่นร้อยสิบนะครับ มาต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับ สามหมื่นกว่าสูตรสูตรเดิมนะครับเลขเด่นเลขชนนะครับให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง อ่าในงวดนี้ผมจะเลือกซ้ายกับขวาจับเป็นคู่โต๊ดกันนะครับ ดูตัวอย่างงวดที่แล้วก่อนนะครับนี่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่มันเข้าเลขหนึ่งสีชมพูนะครับเข้าหลักสิบ และขวามือเข้าเลขเก้านะครับสีแดง อ่ามันออกเก้าหนึ่งแปดดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออกเก้าหนึ่งแปด อ่าในงวดวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ซ้ายมือผมเลือกเจ็ดสามห้านะครับ ผมจะนำไปจับเป็นคู่โต๊ดกับขวามือที่เหลือนะครับสี่ หนึ่ง หก เก้า แปด ศูนย์ สองนะครับ ถ้าดูจากอดีตด้านบนนี่เลขเก้าสีแดงเลขสี่สีแดงฉะนั้นน่าจะเป็นเลขหกนะครับสีแดงสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ น่าจะเป็นเลขหก อ่าส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นหลักสิบนะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับ อ่าต่อไปเด่นร้อยหน่วยนะครับ มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ให้เลือกสักห้าตัวนะครับขวามือหก สี่ เจ็ด สาม ห้าอันนี้คือเด่นร้อยหน่วยนะครับ อ่ะ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือ ห้า สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงด้านบนนะครับ งวดล่าสุดเลขเก้าอยู่ขวามือเลยนะครับ มันออกเก้าหนึ่งแปดดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออกเก้าหนึ่งแปด ฉะนั้นเจ็ดตัวนี้น่าจะเดินต่อนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับ เลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกสักเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับเจ็ด สาม อ่า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สาม หก ห้า ศูนย์ สองนะครับ น่าจะประมาณสามตัวนี้นะครับสาม เจ็ด เก้า ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสักเจ็ดตัว ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สาม หนึ่งนะครับ อ่าก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับเลขสีน้ำเงินจากเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีน้ำเงินงวดล่าสุดเลขแปดนะครับอยู่ขวามือเลยและดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับเก้า หนึ่ง แปดนะครับ อ่าอย่างงวดที่ออกสี่ แปด ศูนย์เลขศูนย์ก็อยู่ขวามือนะครับสีน้ำเงิน ฉะนั้นเจ็ดตัวนี้น่าจะเดินต่อนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสิบหน่วย มาต่อกับสิบหน่วยบนนะครับ เด่นเจ็ดตัวสูตรเดียวนะครับ ของปีหกเจ็ดนะครับ เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูใหญ่ๆนะครับ อ่านี่นะครับศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ อ่าคือเลขเด่นงวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยเนาะเลขแปดนะครับนี่เลขแปด อ่าดูซ้ายมือเลขที่ออกเก้าหนึ่งแปดนะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับ นำไปชนกับ สามหมื่น สูตรก็ได้นะครับซึ่งเป็นใบต่อไปนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยของ สามหมื่น สูตรนะครับนี่ สามหมื่น สูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ผมเลือกขวามือหกตัวหนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สอง แปด ลองนำไปเทียบดูกับสูตรเดียวก่อนหน้านี้นะครับสูตรเด่นเจ็ดตัวนะครับของปีหกเจ็ด อ่าลองนำมาเทียบกันดูกับหกตัวนี้นะครับว่ามันชนเลขอะไรนะครับ แล้วเอาตัวชนมาจับคู่กับซ้ายมือนะครับนี่ศูนย์ หก สี่ ห้านะครับ ผมเดาว่าศูนย์ หก สี่ ห้ามาหนึ่งตัวนะครับ และอีกหกตัวขวามือมาหนึ่งตัวซึ่งหกตัวนี้นำไปชนกับสูตรเดียวนะครับสูตรเด่นเจ็ดตัว นะครับตามที่บอกนะครับมันชนเลขอะไรก็นำมาจับคู่กับศูนย์ หก สี่ ห้านะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบน นี่ซ้ายมือเข้าเลขหนึ่งนะครับ ขวามือก็เข้าเลขแปดนะครับงวดที่แล้วผมก็เลือกขวามือนะครับ แล้วผมก็นำมาจับกับซ้ายมือนี่ มันก็ได้อยู่หนึ่งแปด นะแต่ว่าสูตรปักหลักมันหลุดเนาะหลักหน่วยมันหลุดหลักสิบมันหลุด อ่าโปรแกรมมันจึงจับชุดมาแปดหนึ่งมันออกหนึ่งแปด ถ้าถ้าเราจับเองถ้าเราจับเองเราก็ต้องกลับอยู่ดีเนาะ เล่นหวยก็ต้องกลับต้องโต๊ด พิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวมสามตัว อ่ามาต่อกับแต้มรวมสามตัวบนนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกเจ็ดตัวขวามือเก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สามนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงนะครับ จากเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงงวดล่าสุดเลขแปดอยู่ขวามือเห็นไหมครับสีแดง และกลับมาดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออกเก้า หนึ่ง แปด เก้าบวกหนึ่งได้สิบเนาะตกเลขศูนย์ก็เหลือแปดตัวเดียวฉะนั้นแต้มรวมสามตัวบนก็คือแปดนะครับ เจ็ดตัวขวามือนะครับน่าจะเดินต่อพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบ มาต่อกับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบนะครับ แต้มเด่นแต้มชนดูในช่องผลลัพธ์ขวามือนะครับดูด้านล่างนะครับ เลือกสักเจ็ดตัวนะครับหนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ดนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงนะครับ อยู่ขวามือนะครับเลขศูนย์งวดล่าสุดนะครับ และกลับมาดู ซ้ายมือเลขที่ออกเก้า หนึ่ง แปด ร้อยสิบก็คือเก้าบวกหนึ่งนะครับก็ได้สิบตกเลขศูนย์นะครับแต้มรวมก็คือศูนย์ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวมร้อยหน่วย มาต่อกับแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับสาม สอง หก ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลขสีแดงนะครับจากเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดงคือเลขเจ็ดนะครับและดูซ้ายมือเลขที่ออกเก้า หนึ่ง แปด ร้อยหน่วยก็คือเก้าบวกแปดนะครับได้สิบเจ็ดนะครับแต้มรวมก็คือเจ็ดนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวมสองตัวนะครับสองตัวบน มาต่อกับแต้มรวมสิบหน่วยนะครับแต้มรวมสองตัวบนนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก เจ็ดตัวขวามือนะครับหก เจ็ด สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สองนะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงด้านบนนะครับอยู่ขวามือเลยเลขเก้านะครับ และกลับมาดูซ้ายมือเลขที่ออกเก้า หนึ่ง แปดนะครับสิบหน่วยก็คือหนึ่งกับแปดนะครับบวกกันก็ได้เก้านี่คือแต้มรวมสองตัวบน พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุปสามตัวตรงสามตัวบน อ่ามาต่อกับสรุปนะครับ สรุปสามตัวตรงนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่ตุลาหกแปดนะครับงวดที่แล้วขนหมุนไม่แม่นนะครับก็เลยไม่ตรงนะครับ ดูด้านล่างนะครับเลขชุดสีแดง อ่าไม่มากไม่น้อยนะครับรวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะครับ ได้แก่ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม เก้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า สอง เจ็ดและ เก้า เจ็ด ห้าผมชอบเลขสามหลักร้อยนะครับมีติดอยู่สองชุดนะครับก็คือสาม เก้า ศูนย์กับสาม เก้า หนึ่งนะครับ อ่ะก็ลองพิจารณากันดูเนาะให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับลองพิจารณากันดูต่อไปสรุปสองตัวบนนะครับสองตัวตรง ถ้าออกกลับแสดงว่าคนหมุนไม่แม่นนะครับ อ่ามาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบสี่ตุลาหกแปดนะครับงวดที่แล้วให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดแสดงว่าคนหมุนไม่แม่นเนาะ อ่าดูด้านล่างนะครับเลขชุดสีแดงงวดนี้นะครับ โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบสามชุดนะครับเอาฟังดูก่อนเนาะ อ่าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ต่อด้วยห้าเก้า หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ใครฟังไม่ทันดูไม่ทันแคปไม่ทันกดหยุดนะครับ กดที่ตรงหน้าจอนะครับแตะตรงหน้าจอแล้วพวก แตะที่ตรงหน้าจอแล้ววิดีโอมันจะหยุดนะครับเมื่อแตะอีกครั้งวิดีโอจะเล่นต่อนะครับ หรือดูด้านล่างนะครับดูแถบสีแดงที่มันวิ่งด้านล่างนะครับแถบถึงตรงไหนก็แตะตรงนั้นเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ อ่าเข้าใจเนาะ อ่าต่อไปนะครับหลักพันหรือสิบล่าง อ่ามาต่อกับหลักพันหรือสิบล่างเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดนะครับ อ่าเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ อ่าให้เลือกสัก หกตัวนะครับซ้ายมือสาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับ ก็ดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับในการเลือกเลขเด่นนะครับจากเลขสิบตัว มีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีเหลืองอยู่ซ้ายมือนะครับเลขสี่นะครับล่าสุดนะครับ ออกสี่เก้าหนึ่งแปดนะครับ อ่าอย่างงวดเจ็ดสี่แปดศูนย์ก็เลขเจ็ดก็อยู่ซ้ายมือนะครับ จากเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีเหลือง อ่าส่วนงวดปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับทั้งสิบตัว เราก็เลือกให้นะครับ เราก็เลือกเอาเองนะครับ ผมก็เลือกให้หกตัวนี้นะครับพิจารณากันนะครับ อ่าต่อไปเด่นล่างนะครับเพราะว่าหน่วยล่างกับหลักร้อยก็อันเดียวกันนะครับ หน่วยล่างกับหลักร้อยอันเดียวกันก็ให้เห็นไปแล้วเนาะต่อไปก็เป็นเด่นล่างนะครับ มาต่อกับเด่นล่างนะครับหรือพันร้อยเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ผมเลือกขวามือนะครับหกสามสี่นะครับ ส่วนใครจะจับเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับ ให้จับคู่กับซ้ายมือนะครับ นี่หนึ่งศูนย์เก้าสองนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าสองจับคู่กับหกสามสี่นะครับจับตรงกับสองตัวล่าง ดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับขวามือเลขสี่สีเหลืองซ้ายมือเลขเก้าสีแดงมันออกสี่เก้านะครับ อย่างงวดเจ็ดสี่นะครับ ซ้ายมือก็เลขเจ็ดสีเหลืองขวามือเลขสี่สีแดงนะครับมันออกเจ็ดสี่ ฉะนั้นน่าจะจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับนี่ เก้าศูนย์หนึ่งสอง กับ สามสี่หก นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วแต่ดวงเนาะผมก็เดานะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ มาต่อกับแต้มรวมพันร้อยหรือแต้มรวมสองตัวล่างนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ให้เลือกสักเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับสอง หนึ่ง สี่ เก้า แปด สาม ศูนย์นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบนเลขสีแดงนะครับจากเลขสิบตัวมีเพียงตัวเดียวที่เป็นสีแดง ล่าสุดเลขสามอยู่ซ้ายมือนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับสี่ เก้านะครับสี่บวกเก้าได้สิบสามนะครับ แต้มรวมล่างก็คือสามนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อครับสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่ตุลาหกแปดนะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้น้อยดีงวดนี้ อ่าเน้นๆเลยหรือเน่าๆนะครับรวมทั้งหมดเก้าชุดนะครับ ได้แก่ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า เจ็ด สาม แปด สาม ผมชอบเลขสามหลักหน่วยนะครับ ก็มีอยู่สามคู่เนาะ ศูนย์ สาม กับหนึ่ง สาม แล้วก็ แปด สาม นะครับแต่ผมชอบสองคู่นี่ แต่ผมชอบสองคู่หน้ามากกว่านะครับนี่ศูนย์ สาม กับหนึ่ง สาม นะครับผมชอบสองคู่นี้นะครับ ผมเดาว่าหลักร้อยน่าจะเป็นเลขสาม ฉะนั้นหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างนะครับตัวเดียวกัน น่าจะศูนย์ สาม หรือหนึ่ง สาม ลองพิจารณากันเองนะครับ เก้าชุดเองนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมไม่สามารถรู้อนาคตนะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ฉะนั้นมีเลขเด่นเลขดังเลขสูตรของตัวเองก็ลองนำมาเทียบแล้วก็เลือกตัดสินใจกันเองนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ